ใครในห้อง กระทู้สนทนา เรื่องเล่าสยองขวัญ แต่งเรื่องสั้น ใครในห้อง บุญรวีการอุทิศผล เสียงเอะอะโวยวายด้านนอกประตูเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นล่างไล่ขึ้นมาเรื่อยๆตามจำนวนชั้นของตึกจนใกล้ห้องนี้เข้ามาทุกทีทีร่างจมกองเลือดของหญิงสาวบนเตียงยังคงแน่นิ่งอยู่เช่นเดิม ส่วนชายหนุ่มซึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ในห้องน้ำเริ่มพลิกตัวขึ้นมาอย่างช้าๆแผลแตกยาวบนหน้าผากดูจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเคลื่อนไหวเฉื่อยลงกว่าปกติ ใครอยู่ข้างในเปิดประตูเดี๋ยวนี้นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียงทุบประตูดังขึ้นแทรกความอื้ออึงด้านนอกก่อนประโยคคำสั่งแกมบังคับจะตามมาติดๆชายหนุ่มสะบัดหัวอยู่หลายครั้งในขณะที่เข่าและมือทั้งสองยันอยู่กับพื้นกระนั้นความพร่าเลือนรอบตัวที่ตามองเห็นก็ยังไม่เพิ่มความคมชัดขึ้นมาเสียที ถ้าไม่เปิดเราจะพังเข้าไปแล้วนะคำเตือนเริ่มตามมาหลังจากทิ้งช่วงคำสั่งมาได้เพียงอึดใจ ดะเดี๋ยวค่ะคุณตำรวจป้ากำลังให้เด็กไปเอาคีย์การ์ดมาให้ค่ะกลอนประตูแบบนี้มันแพงเอาเรื่องอย่าพังของป้าเลยนะคะหลังจากใช้ร่างอ้วนๆเบียดเสียดกับไทยมุงอยู่สักพักป้าพิษเจ้าของหอพักก็พาตัวเองมารั้งแขนนายตำรวจผู้อยู่หน้าประตูจนได้ นี่ป้าอีกฝ่ายเอ่ยได้เพียงเท่านั้นเมื่อได้แล้วครับผมได้คีย์การ์ดมาแล้วลูกจ้างหอพักชูสิ่งที่พูดถึงขึ้นเหนือหัวพร้อมกับอาการกระหืดกระหอบอยู่ท้ายฝูงชนนับสิบ ทำไมไม่เอามาตั้งแต่ทีแรกช่างเถอะรีบมาเปิดประตูเร็วๆแม้จะรู้สึกหงุดหงิดแต่คงไม่มีอะไรให้ร้อยตำรวจโทหนุ่มต้องพร่ำบ่นไปมากกว่านี้เพราะจากรายละเอียดการแจ้งความบอกว่าข้างห้องได้ยินเหมือนมีคนต่อสู้กันเบื้องหลังประตูและที่สำคัญกว่านั้นผู้อาศัยในชั้นนี้บอกตรงกันว่าไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงหญิงสาวกรีดร้องดังออกมาและเงียบหายไปตั้งแต่ก่อนตำรวจจะมาถึง ทันทีที่รูดการ์ดเสร็จตำรวจทุกนายก็หมายบุกเข้าข้างในทันทีแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถผลักประตูให้เปิดได้ มันต้องใส่รหัสที่ประตูก่อนค่ะ โธ่ แล้วทำไมไม่รีบบอกเอ้า จัดการเลยสินายตำรวจหนุ่มถอยห่างเปิดทางให้เจ้าของหอพักอย่างหัวเสีย เท่าที่ฟังจากตำรวจและผู้อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงตัวคุณด้วยแปลว่าประตูห้องพักไม่สามารถเปิดเข้าไปได้เลยถ้าไม่มีคีย์การ์ดและรหัสผ่านถ้าคุณซึ่งอยู่ในห้องไม่ได้ฆ่าเธอแล้วจะเป็นใครได้น้ำเสียงจริงจังของมนัสเอ่ยถามไปยังคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งนั่งอยู่อีกฟากของโต๊ะรับแขก ผมให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้วคุณทนายจะให้ผมเล่าอะไรอีกล่ะสีหน้าของคนตอบออกอาการไม่สบอารมณ์อย่างชัดเจน สายตาคมเข้มของทนายความหนุ่มจ้องไปยังอีกฝ่ายคล้ายกำลังครุ่นคิดคุณกำธรผมไม่เคยว่าความแพ้การที่คุณได้ประกันตัวออกมานั่งตรงนี้ทั้งที่เป็นคดีร้ายแรงมันน่าจะบอกคุณได้แล้วในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรมอบให้กับผมอย่างแรกเลยคือความเชื่อใจคำถามของผมสำคัญสำหรับการช่วยเหลือคุณในคดีถ้าผมเป็นคุณผมจะพูดทุกอย่างที่อาจเป็นเบาะแสชี้ไปยังคนร้าย เจ้าของชื่อในถ้อยคำต่อว่าต้องถอนหายใจยาวเมื่อพิจารณาแล้วว่าคู่สนทนาคงไม่ยอมผ่อนความเข้มข้นของบรรยากาศให้เบาบางลงกว่าเดิมมาเป็นแน่วันเกิดเหตุผมเดินทางไปที่ห้องพักของทัศนีเพราะได้รับข้อความทางโทรศัพท์จากเธอว่าให้ไปหาที่ห้องเธอจะจ่ายหนี้ที่ค้างให้และตอนนี้โทรศัพท์เครื่องนั้นก็อยู่กับตำรวจแล้ว เหยื่อเป็นหนี้คุณเหรือเธอเป็นหนี้คุณเท่าไหร่ ใช่ทัศนีเป็นหนี้ผมอยู่ ห้าหมื่น บาทและจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจก็พบว่าเธอเตรียมเงินไว้ ห้าหมื่น บาทจริงๆมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะฆ่าคนเตรียมเงินไว้ใช้หนี้ผมหรอกจริงไหม ทนายความหนุ่มเรียบเรียงเหตุผลในใจตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้างอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามต่อแล้วคุณเข้าไปในที่พักเธอได้ยังไง ผมแจ้งเจ้าของหอพักให้เปิดประตูตึกแล้วขึ้นไปหาเธอที่ชั้นสี่จากนั้นกำธรต้องชะงักเพราะทนายความหนุ่มเอ่ยแทรกมันไม่สมเหตุสมผลแค่จะใช้หนี้จำเป็นต้องเรียกขึ้นไปที่ห้องเลยเหรอโดยเฉพาะลูกหนี้คุณก็เป็นผู้หญิงและเท่าที่ทราบมาเธอก็พักอยู่กับแฟนด้วย คุณทนายครับผมแค่อยากได้เงินของผมจะคืนด้วยวิธีไหนผมก็ไม่เกี่ยงหรอก ยิ่งได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ในขณะนั้นอยู่ๆเสียงโทรศัพท์ของทนายความหนุ่มก็ดังขึ้นแทรกการพูดคุยเดี๋ยวผมขอรับสายนี้สักครู่นะ มนัสปลีกตัวออกไปที่ระเบียงสักพักก่อนจะเดินกลับมาขอโทษทีนะครับคุณกำธรผมรบกวนยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมพอดีของผมแบตหมดพอดี อ๋อได้สิ ผ่านไปชั่วครู่ทนายความหนุ่มก็เดินกลับมาพร้อมกับคำถามแล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้นพอไปถึงห้องเธอก็เปิดประตูให้พอผมเข้าไปอยู่ๆก็มีชายสวมหมวกโม่งปรีเข้ามาทำร้ายผมทั้งเตะทั้งต่อยเราทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่สักพักผมก็ถูกเขาจับหัวโขกกับกระจกในห้องน้ำอยู่หลายที่หลังจากนั้นผมก็หมดสติไปจนตำรวจบุกเข้ามาในห้องทัศนีก็ถูกฆ่าตายไปแล้วโดยที่ผมยังมึนงงลุกไม่ขึ้นอยู่เลย แปลว่าตอนที่คุณไปถึงห้องผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ ใช่เพราะเธอเป็นคนเปิดประตูให้ผมเอง คุณกับผู้ตายเป็นหนี้อะไรกันใครรู้เรื่องบ้างแล้วถ้ามีคนอยู่ในห้องนั้นจริงๆเขาเข้าไปทำไม ก็นี่ทั่วไปแหละครับเธอบอกเดือดร้อนเรื่องเงินผมก็ช่วยในฐานะเพื่อนร่วมงานและเธอก็เป็นลูกน้องคนสนิทผมด้วยเรื่องเป็นหนี้ไม่มีใครรู้ส่วนคนที่แอบอยู่ในห้องผมไม่รู้ว่าเป็นใคร มนัสมองลูกความอย่างพิจารณาอีกครั้งก่อนจะเปิดหน้าข่าวในโทรศัพท์ให้ดูผมบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วว่าผมมาที่นี่เพื่อช่วยคุณและผมต้องการความเชื่อใจแต่ดูเหมือนคุณจะยังไม่มีให้ผมเลยนะข่าวเด็กนักศึกษาหญิงสถาบันดังหายตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วคุณควรบอกผมว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับการตายของทัศนี รอยยิ้มพึงใจของกำธรผุดขึ้นบนใบหน้าเมื่อได้ยินทนายความหนุ่มเอ่ยขึ้นมาอย่างนั้นโอเคคุณเก่งทำการบ้านมาดีผมจ้างคุณมาก็เพราะเรื่องนี้คิดว่าสักพักตำรวจก็ต้องโยงทั้งสองเรื่องเข้าหากันจนได้ เรามาเริ่มคุยกันจริงๆเสียทีได้แล้วใช่ไหมครับทนายความหนุ่มย้ำเพื่อความมั่นใจอีกครั้ง ผมคงไม่ต้องปิดบังอะไรแล้วผมและทัศนีทำงานที่โรงพิมพ์ผมเป็นผู้จัดการส่วนเธอเป็นผู้ช่วยเรารับผิดชอบเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ของสถาบันทางการศึกษาแห่งหนึ่งแน่นอนว่ามันรวมถึงเอกสารสำคัญที่ต้องปิดเป็นความลับอย่างข้อสอบด้วยอยู่มาวันหนึ่งผมจับได้ว่าทัศนีแอบเอาข้อสอบไปขายยอให้กับนักศึกษากลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเธอได้ค่าตอบแทน สามพัน บาทต่อชุดต่อคนครั้งที่ผมจับได้ก็คือครั้งล่าสุดที่เธอทำเมื่อไม่นานมานี้ คุณหมายถึงครั้งที่มีเด็กนักศึกษาหญิงหายตัวไปใช่ไหมและคุณเองก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยทนายความหนุ่มเอ่ยแทรก ใช่ผมจับได้ว่าทัศนีแอบขายข้อสอบผมจึงเรียกเธอมาคุยและผมบอกกับเธอว่าจะไล่เธอออกเขาก้มหน้าและหยุดคำพูดไว้คล้ายกำลังหนักใจที่จะพูดต่อ เรื่องเป็นยังไงต่อคุณไม่ได้ไล่เธอออกใช่ไหมแววตาสงสัยของคนถามแสดงออกชัด ผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายเงยหน้าขึ้นมาสบตาเธอขู่ผมกลับ ขู่ขู่ยังไง ความผิดความผิดของการทำข้อสอบรั่วผู้จัดการในฐานะผู้บังคับบัญชาต้องมีส่วนรับผิดชอบในการกระทำนั้นด้วยโทษอาจไม่ถึงขั้นไล่ออกแต่ก็หนักเอาการ คุณเลยต้องร่วมมือกับเธอแทน ครั้งเดียวผมบอกทัศนีอย่างนั้นนึกไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงตามมา ก้นบุหรี่ถูกปลายเท้าขยี้ลงพื้นถนนหลวงอีกครั้งนับเป็นตัวที่สามในสิบห้านาทีที่ผ่านมากำธรมองตามทางลาดยางซึ่งคดเคี้ยวเบื้องหน้าแม้แนวต้นไม้รกชัดที่ขึ้นตามขอบจะให้ความรู้สึกเย็นและสบายตาแต่ก็ไม่ช่วยลดความร้อนรุ่มในใจเขาลงได้ นี่เธอนัดน้องไว้กี่โมงเขาหันไปถามทัศนีซึ่งอยู่ในรถเก๋งที่เบาะนั่งข้างคนขับ สิบโมงเช้าเพิ่งเลยมาห้านาทีเองค่ะพี่กำธรเดี๋ยวสักพักก็คงมานาฬิกาเรือนเล็กที่ข้อมือถูกยกขึ้นมาดูก่อนตอบแปลกแม้ถนนเส้นนี้จะเป็นสายหลักสำหรับออกนอกตัวเมืองกว่าครึ่งชั่วโมงตั้งแต่เขามาจอดรถกลับไม่เห็นพาหนะใดๆสัญจรไปมาเลยแม้แต่อย่างเดียวมันชวนให้คิดเหลือเกินว่า นี่เรามากันถูกที่หรือเปล่าทัศนี ถูกค่ะพี่หนูเคยมานั่นไงน้องมาโน่นแล้วเมื่อหันไปตามที่อีกฝ่ายบอกกำธรก็เห็นใครคนหนึ่งกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ตรงดิ่งมาจากเบื้องหน้า เตรียมเงินมาครบหรือเปล่าคะน้องหลังจากออกมานอกรถเก๋งพอดีกับที่ผู้มาใหม่จอดมอเตอร์ไซค์ทัศนีก็เอ่ยถามทันที เออคือคืองี้ค่ะพอดีมีสองวิชาที่ไม่ได้สอบอาจารย์รวบไปสอบปลายภาคครั้งเดียวกลางภาคเลยยกเลิกนะคะคนถูกถามตอบหลังจากถอดหมวกกันน็อกให้เห็นหน้าว่าเป็นเด็กสาววัยอุดมศึกษาที่รอคอย แล้วทำไมเหรอคะทัศนีขมวดคิ้วสงสัย คือทีแรกหนูตกลงกับพี่ว่าเจ็ดวิชาวิชาละ สามพัน ตกคนละ สองหมื่นเอ็ด ใช่ไหมคะพวกหนูมีห้าคนขอเป็นคนละ สองหมื่น ถ้วนก็รวมเป็นแสนหนึ่งพอดีพวกหนูจ่ายล่วงหน้าไปแล้ว ห้าหมื่น ค้างพี่อยู่ ห้าหมื่น แต่มีสองวิชาที่ไม่ได้สอบเพื่อนๆเลยไม่จ่ายเพราะไม่ได้ใช้หน้าค่ะก็เลยหักที่ไม่ได้ใช้ออกไป สามหมื่น เหลือ สองหมื่น มาให้พี่นะค่ะ แล้วพี่เกี่ยวอะไรล่ะคะน้องเอาของพี่ไปแล้วก็ต้องจ่ายตามที่ตกลงกันไว้สิพี่ไม่ได้เป็นคนยกเลิกการสอบนะมันไม่ใช่เรื่องที่พี่ต้องรับผิดชอบ หนูเตรียมมาให้พี่แค่สองหมื่นค่ะเด็กสาวยืนกรานพร้อมยื่นธนบัตรให้ปึกหนึ่งโดยมีกำธรยืนชำเลืองดูอยู่ห่างๆแล้วพี่จะทำอะไรหนูก็ลองดูสิอย่าคิดนะว่าถ้าพวกหนูโดนจับทุจริตแล้วพี่จะไม่โดนด้วยเด็กสาวเท้าสะเอวใส่อย่างมีอารมณ์ ดะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันดีกว่านะเดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่หลังจากบรรยากาศเริ่มส่อเค้าไม่ดีกำธรจึงแทรกเข้ามาห้ามปราม ไม่ได้ค่ะพี่กำธรหนูทำแบบนี้หนูเสี่ยงแค่ไหนจะให้เด็กเมื่อวานซืนมาโกงง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ ใครโกงแกเหรอพูดให้ดีๆนะยายแก่หน้าเหี่ยว ฉันเพิ่งสามสิบสองยังไม่แก่นางเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมปากดีแบบนี้มันต้องโดนสั่งสอน พูดจบทัศนีก็ปรีเข้าไปตบหน้าคู่กรณีจนสะบัดก่อนที่อีกฝ่ายจะสวนกลับมาด้วยกำปั้นเข้าระหว่างงอกปากและจมูกสาวอายุสามสิบสองเซทลาไปด้วยความมึนงก่อนจะตั้งสติได้เพียงเสี้ยววินาทีที่รุ่นน้องเงื้อฝ่ามือหมายจะตามซ้ำในจังหวะกำลังเสียหลักนั้นฝ่าเท้าพร้อมส้นสูงปลายแหลมถูกยันเข้ากลางตัวผู้รุกไล่ทั้งคู่หงายหลังล้มแทบจะพร้อมกัน เมื่อลุกจากพื้นได้ต่างคนต่างโผเข้าจิกผมอีกฝ่ายสะบัดไปสะบัดมาท่ามกลางอาการเก้เก้กังๆทำอะไรไม่ถูกของกำธร หยุดเถอะครับหยุดเถอะอย่าตีกันเลยเขาตะโกนห้ามปรามแต่ก็ยังไม่รู้จะจับใครแยกออกจากใคร ทัศนีรับสิ่งที่อีกฝ่ายให้มาด้วยสีหน้าไม่พอใจน้องต้องเอามาจ่ายเพิ่มอีกสามหมื่นไม่งั้นอย่าหาว่าพี่ไม่เตือน